ครับก็สวัสดีครับ พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานนะครับ เช้านี้ก็จะพามา ดูกับดักเขียดของเรานะครับนี่ครับข้างหลังครับ ดูครับ ก็ได้ใส่ไว้เมื่อวานครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ครับตอนใส่ มาดูตอนยามครับ จะมาหรือเปล่าครับ ดูเลยครับ นี่ครับก็พอ มีตัวอยู่นะครับ เข้าอยู่นะครับ ไม่เยอะครับ ก็ เพิ่งใส่ครั้งแรกนะครับ ลองดูครับ ก็เห็นพี่ๆในกลุ่มครับ ใส่ ก็เลยลองทำดูใส่ดูบ้างครับ พอมีอยู่ครับ โอเคครับ เก็บก่อนครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ผลงานเขียดเราที่ได้เช้านี้ครับ ก็ใส่ครั้งแรกครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับลามาหาหมานก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ